สวัสดีครับตู้อี๋นอนนามื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง เลยมาเฮ็ดเบ็ดครับ เฮ็ดเบ็ดไปเพิ่มครับ มันบ่พอใส่ครับ เดี๋ยวครับ พี่น้อง ตัวนี้ก็ ใส่เสียกสองใส่หนังยางครับ รัด ล็อกไว้ ขนาดนี้ซะ นี่ละครับ ตู้อีเอิ้นบ้านตู้อีเอิ้น เบ็ดเพียกครับเขาเจ้าเอิ้นเบ็ดเป็น เบ็ดเพียกเบ็ดจม บัดนี้เสร็จจากนั้นก็วัดจากนี่มาครับ เอา เอาเม็ดสิบเซนครับ เม็ดสิบเซนสิพอดีคันเม็ดยี่สิบมันจะยาวโพด คันเม็ดหนึ่ง มันจะจ่อโพดครับมันจะใกล้โพด ก็เลยตู้อีก็เลยเอาเม็ดสิบ มันสิกาวพอดีช่วง ถ้ามันยาวหลายเวลาเขากางมันจะกางยากครับพี่น้อง สุดตัวนี้มา เฮ็ดง่ายๆครับเบ็ดอันนี้ หืเสือกขาวตู้อีจะใส่ ไอ้เสือกไนลอนครับซุปอันขี้ม้าต่อยเพราะว่า เวลาถึกน้ำไปมันจะเหนียวทนครับปลาดึงจะบ่ค่อยขาดเวลาถือเคอถึกหยังปลาดึงจะบ่ค่อยขาดครับเบอร์สิบสองนะพี่น้องเนี่ย เบอร์สิบสองครับ ตัวเบ็ดตู้อีจะใส่เบอร์สิบสี่หรือเบอร์สิบสามก็ได้ครับ แต่ว่าตู้อีเฮ็ดอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้คือเบอร์สิบสามครับรุ่นนี้ เบอร์สิบสาม เข้านี่ เอา ประมาณสามสิบเซน เดี๋ยววัดมากันเข้านี่จากเซน ลืมวัด ลืมวัดวิญญาณ เข้าก็อยู่ประมาณสี่สิบเซนครับ สำหรับตัวนี้ เสือกเข้าเบ็ดนี่ สี่สิบเซน แต่ว่าตัวตัวนี้เป็นเอ็นครับตัวเข้านี่ เบอร์เจ็ดสิบครับ ปลาดึงบ่ขาด เหนียว ขอดตัวนี้ เกี่ยวมัดไปสิเกินครับ แล้วก็มาวัดตัวนี้ เห็นพูหน่อยนึงครับเวลาเข้ายักไปยังแล้วก็ให้เพิ่นก่อนี่พอดี นี่ครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ขอดเลยครับ จับส่วนมากซี่ก็ เกี่ยว เคลือบพับมาข้างขวาครับ ตัวนี้ก็ขอดเกี่ยวกล้อง ลง หูนี่ครับ ดึงเลยครับมันจะ ไปบ่ได้เลยไปทางไหนก็ไปบ่ได้ครับ ดูนี่เลยครับ เวลาเขากางเบ็ดไปกับเบ็ดกับบ่รูดครับพี่น้อง ครับสิไปหนึ่งดวง นี่ครับดวงที่สอง แล้วก็ดึงมาซื้อนี่ครับ มัดคือเก้าพี่น้อง ถ้าพอถึงก็ พูดไปแน่ นี่ละประมาณนี้แหละครับ เห็นแบบเก่าครับพี่น้อง เอาเกี่ยวมาข้าง หาโป้มือ เบ็ด ตัวนี้ก็ ลงกล้องบีบไว้ครับแล้วก็สอดลงหูนี้ เสร็จแล้วครับ แน่นแท้ สองดวงแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ตู้อีว่างกันเลย เฮ็ดเบ็ดเพิ่ม ลงทุนเพียงหนึ่งกะ ห้าสิบบาทครับผม เบ็ดกล่องหนึ่งกะ สามบาทเบ็ดกาดาวธรรมดานี่ละตู้อีใส่ก็ได้ เป็นเบ็ดข้าง ข้างนุ่มครับ เขาเจ้าเอิ้นเบ็ดเบ็ดสั้นข้างนุ่ม ลงทุนเพียงหนึ่งก็ห้าสิบบาท ครับผม เสร็จไปแล้ว ครับใกล้แล้วพี่น้อง ประมาณ เจ็ดสิบแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว จึ๊ก ยกผู้หนีบไว้ เบ็ดสอดลงหูนี้คือเก่า ดึง คืบ คืบนั่นครับ บ่ดิ้นเลย ขอดปมกึบ เกี่ยวอ้อม สอดลงหูนี้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับดวงสุดท้ายแล้ว ครับเสร็จแล้ว ครับ ครับพี่น้อง เสร็จแล้วพร้อมที่ว่าจะไปใส่แล้วครับ มัดไว้ เสร็จแล้วครับ ออกลักษณะนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ ครับผม เสร็จแล้วครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อครับ ตู้อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตู้อีนอนนาเนี่ยด้วยครับ สวัสดีครับ